อาหารน่ากินนะ เฮีย กูกายไม่ใช่เฮีย พอดีไอเดย์มันชวนกูมาด้วยอ่ะ มึงไม่โกรธใช่ไหม อ่ะนี่ กูเดินผ่านพอดี เลยซื้อมาให้อ่ะมันสวยดี
พวงมาลัย ไหว้พระ
ใช่ไง สวยดี
สวยดี เดี๋ยวกูเอาไป ไหว้พระแล้วกัน
ดีเลย มึงอ่ะไหว้พระบ้างจิตใจจะได้แจ่มใสอ่อนโยน จะได้เลิกใจร้ายกับกูสักที
นี่มึงแอบว่ากูเหรอกาย
เปล่า กูไม่ได้ว่า
ขอบใจกินดิ